สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเปรี้ยว ENT Group อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเปรี้ยวก็จะมาแนะนำสินค้าขายดีของเรานะคะ ที่ ENT Group เนี่ยจะเป็นรุ่นไหนมาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะที่เปรี้ยวจะมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Mini PC จี ที สี่พันห้าร้อย นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมทุกโรงงานเลยนะคะ แล้วยังมีให้เลือกเหมือนเดิมค่ะ สเปคก็คือ Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ส่วน RAM นะคะก็เหมือนเดิม RAM เอส เอส ดี เนี่ยสามารถเลือกได้ตามความประสงค์ของลูกค้าเลยค่ะ โมเดลรุ่นนี้นะคะยังรองรับ สี่จี ด้วยนะคะ และในส่วนของ โอ เอส นะคะก็ยังรองรับ Windows แล้วก็ Linux ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเครื่อง Mini จี ที สี่พันห้าร้อย นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เกรดอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในสภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงค่ะ ก็มากนะคะ แล้วก็มีฝุ่นหนาแน่นนะคะ เป็นฝุ่นละอองเนาะ ฝุ่นละอองหนาแน่นเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย และก็อยากจะบอกว่าตัวเครื่องนะคะออกแบบมาเพื่อให้มีนี่ค่ะคีบระบายความร้อนนะคะ ซึ่งจะทำให้การใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ S Line S I E N T Group ของเราได้เลยนะคะ บาย